ครับเหมือนกับมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตอะไรพวกนี้ที่มันจะเข้า
ค่ะ
เป็นแบบ 30-70 กับ
อือฮึ
50-50 อันนี้พูดถึง 4 High
ค่ะ
นะพูดถึง 4 High ดังนั้นก็สามารถเข้าได้เลย ยกเว้นอย่างเดียวว่า 4 Low ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนจะว่าจะเป็นรถราคาแพงขนาดไหน อย่า ห้ามเด็ดขาดคือห้ามเข้าในขณะที่จะเข้าเกียร์ 4 Low ต้องหยุดนิ่งเท่านั้น
อ
เพราะว่าเนื่อืงจากว่า
ม ยูโฟโล
แรงบิดมันมหาศาลมาก
ค่ะ
นะครับถ้าคุณเข้าในขณะที่ล้อหมุนอยู่เนี่ยเกียร์อาจจะเสียหายทันทีเลย
อ๋อ
นะครับก็คือหยุดให้นิ่งนะครับปลดเกียร์ว่าง
ค่ะ
แล้วก็เข้าเกียร์ 4 Low
โฟโล
นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ถึงค่อยเข้าเกียร์ธรรมดาเพราะว่าเพียงแค่เกียร์หนึ่งเนี่ยโอ้โหคุณได้รอบมันจะขึ้นไปสูงมากแล้วมันเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ อือฮึ
torque หรือแรงบิดของมันมหาศาล
ค่ะ
ดังนั้นก็ การเข้า 4 Low เนี่ยสามารถที่จะใช้เกียร์ธรรมดาประกอบไปด้วยเต็มที่ก็ไม่ควรจะเกินเกียร์3 นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้น้ำมันเกียร์ร้อนนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับอาจจะทำให้เกียร์
อืม ค่ะ ค่ะ
4 Low นั้นเสียหายนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้ต่อเมื่อมันเป็นการปีนป่าย
อื ม ค่ะ
หรือว่าติดหล่มอะไรประเภทนั้น
อืมนะคะ
นะ ครับ
แบตเตอรี่ล่ะคะแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมีอายุการใช้งานประมาณกี่ปีและอาการที่บ่งบอกว่าหมดสภาพเนี่ยจะเป็นยังไง
ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีการสตาร์ท ยาว นะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีตั้งแต่2ปีไปถึง3 ปี
อือฮึ
ผู้ผลิตแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า warranty อยู่ในเกณฑ์2ปี
ค่ะ
นะครับมันอยู่ที่การดูแลบำรุงรักษาการ maintenance การหมั่นตรวจเช็คน้ำกลั่นอะไรก็ตามนะครับตรงนั้น3ปีถ้าคุณใช้ได้3ปีก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วฮะถือว่าเก่งแล้วครับเพราะฉะนั้นการที่มันจะสตาร์ทมันเริ่มมีอาการสตาร์ทยาวขึ้นยาวขึ้นนั่นแหละหมายถึงว่าแบตเตอรี่ของคุณนั้นใกล้ที่จะหมดอายุครับ
อืม ค่ะ อือฮึ อ๋อแล้วแบตเตอรี่ที่กำลังแอมป์มากกับแอมป์น้อยมันมีประโยชน์การใช้งานต่างกันยังไง
ถ้ารถของคุณไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมเช่น winch นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องเสียงหรือว่าจะเป็น
ค่ะ อื ม
ตัวหม้อลมหรืออะไรก็ตามที่คุณจะต้องใช้ในเวลาที่คุณไปออฟโรดหรืออะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ธรรมดาธรรมดาก็70แอมป์ปกติ
อ่า
นั่นคือตัวขนาด70แอมป์นั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกที่เขามี winch หน้า winch หลังมีอะไรพวกนี้อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของ การช่วยเหลืออะไรต่างๆพวกนี้เขาก็จะใช้คำตัว100แอมป์มั่งอะไรมั่งเนี่ย
อ๋อพวกอะไรที่ต้องแบบใช้ไฟเสริมเข้ามาก็จะใช้แอมป์สูงๆนะคะ
ครับ ใช่ไฟเสริมเข้ามาครับ แล้วก็บางคนเนี่ยถึงขั้นเรียกว่าเซียนเขาก็70แอมป์นั่นแหละ
แต่
แต่ก็คือ70แอมป์นะไว้สำหรับเครื่องยนต์การใช้งานปกติ
ค่ะ
และอีกลูกหนึ่งนะไว้สำหรับลากวิน
มีอีกลูกเลยอ่ะ <laughs> อ๋อเป็นอย่างนี้เองแต่ว่า
มีอีกลูกหนึ่งฮะเป็นแบบนั้นฮะ ครับ
คำถามจากคุณสุรศักดิ์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกหลายข้อเลยแต่เวลาของเราจำกัดค่ะ
อ้าว
หมดเวลาของเราแล้วใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมา
เหรอฮะ
ตอบคำถามต่อแล้วกันนะคะจากคุณสุรศักดิ์แล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน
ครับ
4:30 นถึง 6:30 นทาง T-News TV ค่ะวันนี้ค่ะขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการทุกท่านเลยขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะที่ติดตามรับชมพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะคะอาจารย์รวิพลหม่อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาตัวต่อไป ปฏิบัติการเพชรเกษม 41 หยุดเกมทางการเมือง ปกป้องผืนแผ่นดิน ด้ามขวานไทย รัฐบาลจะทำอย่างไร เมื่อประชาชนขอเลือกกำหนดชีวิตของตนเอง ติดตามได้ในล้อมวงคุย ทางทีนิวส์ทีวี สถานีข่าวสารของประเทศ
เลิกได้หรือยังวาทกรรมสองมาตรฐาน เพราะหลักฐานคือเครื่องพิสูจน์คำตัดสิน ให้ประกันหรือยกฟ้องคดีเสื้อแดง แต่ตัดสินจำคุก 33 ปีก็เหมือนกัน หรือแม้คุณหญิงพจมานที่ศาลพิพากษายกฟ้อง ทีนิวส์ทีวี สถานีข่าวสารของประเทศ
สัญญาณชัด เร่งเกมเร็ว เฉลิม ออกโรงขีดเส้นตาย ย้าย